สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การคูณ เราจะเติมตัวเลขแสดงจำนวนกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสาม แบบฝึกหัด ห้าจุดหนึ่งสอง การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การคูณ ข้อหนึ่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวน มีตัวอย่างมาให้นะคะ แปด คูณกับจำนวนใดเท่ากับ แปดสิบ ก็คือ แปด คูณ สิบ เท่ากับ แปดสิบ อีกตัวอย่างนะคะ เจ็ด คูณจำนวนใดเท่ากับ หกสิบสาม เราก็จะดูว่า เจ็ด คูณอะไรจะได้ หกสิบสาม ก็คือ เจ็ด คูณ เก้า ดังนั้นถ้าได้ หกร้อยสามสิบ ก็ต้องเติม ศูนย์ ไปก็คือ เก้าสิบ คูณ เจ็ด เท่ากับ หกร้อยสามสิบ ข้อหนึ่ง จำนวนใดคูณ สอง เท่ากับ สิบสี่ ท่องสูตรคูณ สอง ค่ะ สอง คูณ หนึ่ง เป็น สอง สอง คูณ สอง เป็น สี่ สอง คูณ สาม เป็น หก สอง คูณ สี่ เป็น แปด สอง คูณ ห้า เป็น สิบ สอง คูณ หก เป็น สิบสอง สอง คูณ เจ็ด เป็น สิบสี่ ข้อหนึ่งก็จะได้ว่า เจ็ด คูณ สอง เท่ากับ สิบสี่ ข้อสอง สาม คูณจำนวนใดเท่ากับ สามสิบหก ท่องสูตรคูณ สาม สาม คูณ หนึ่ง เป็น สาม สาม คูณ สอง เป็น หก สาม คูณ สาม เป็น เก้า สาม คูณ สี่ เป็น สิบสอง สาม คูณ ห้า เป็น สิบห้า สาม คูณ หก เป็น สิบแปด สาม คูณ เจ็ด เป็น ยี่สิบเอ็ด สาม คูณ แปด เป็น ยี่สิบสี่ สาม คูณ เก้า เป็น ยี่สิบเจ็ด สาม คูณ สิบ เป็น สามสิบ สาม คูณ สิบเอ็ด เป็น สามสิบสาม สาม คูณ สิบสอง เป็น สามสิบหก ข้อสองก็จะได้ว่า สาม คูณ สิบสอง เท่ากับ สามสิบหก ข้อสาม ห้า คูณจำนวนใดเท่ากับ ยี่สิบ ท่องสูตรคูณห้า ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ ห้าคูณสามเป็นสิบห้า ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบ ข้อสามก็จะได้ว่า ห้า คูณสี่ เท่ากับ ยี่สิบ ข้อสี่ จำนวนใดคูณสิบเอ็ดเท่ากับหกสิบหก ท่องสูตรคูณสิบเอ็ด สิบเอ็ดคูณหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดคูณสองเป็นยี่สิบสอง สิบเอ็ดคูณสามเป็นสามสิบสาม สิบเอ็ดคูณสี่เป็นสี่สิบสี่ สิบเอ็ดคูณห้าเป็นห้าสิบห้า สิบเอ็ดคูณหกเป็นหกสิบหก ข้อสี่ก็จะได้ว่า หก คูณสิบเอ็ด เท่ากับ หกสิบหก ข้อห้า เจ็ด คูณจำนวนใดเท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบ เราจะดูว่า เจ็ด คูณอะไรจะได้ สี่สิบเก้า ก่อนนะคะ เจ็ด คูณหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด คูณสองเป็นสิบสี่ เจ็ด คูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด เจ็ด คูณสี่เป็นยี่สิบแปด เจ็ด คูณห้าเป็นสามสิบห้า เจ็ด คูณหกเป็นสี่สิบสอง เจ็ด คูณเจ็ดเป็นสี่สิบเก้า ก็จะได้ เจ็ด คูณเจ็ด เป็นสี่สิบเก้า คำตอบมีศูนย์หนึ่งตัว ก็จะต้องเติมศูนย์ลงไปในตัวคูณด้วย ก็คือต้องคูณด้วย เจ็ดสิบ นะคะ ข้อห้าก็จะได้ว่า เจ็ด คูณ เจ็ดสิบ เท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบ ข้อหก เก้า คูณจำนวนใดเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด เก้า คูณหนึ่งเป็นเก้า เก้า คูณสองเป็นสิบแปด เก้า คูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด ก็จะได้ว่า เก้า คูณสาม เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ข้อเจ็ด จำนวนใดคูณยี่สิบเท่ากับแปดสิบ เราก็จะดูว่าสองคูณอะไร จะได้แปด สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสามเป็นหก สองคูณสี่เป็นแปดข้อเจ็ดก็จะได้ว่าสี่คูณยี่สิบเท่ากับแปดสิบข้อแปด หก คูณจำนวนใดเท่ากับสี่ร้อยแปดสิบ เราก็จะดูว่าหกคูณกับอะไรจะได้สี่สิบแปดก่อนนะคะ หกคูณหนึ่งเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสอง หกคูณสามเป็นสิบแปด หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ หกคูณห้าเป็นสามสิบ หกคูณหกเป็นสามสิบหก หกคูณเจ็ดเป็นสี่สิบสอง หกคูณแปดเป็นสี่สิบแปด เราก็จะได้หกคูณแปดเป็นสี่สิบแปด คำตอบมีศูนย์อีกหนึ่งตัว เราก็จะต้องเติมศูนย์เพิ่มลงไปหนึ่งตัว ก็จะต้องคูณด้วยแปดสิบ ข้อแปดก็จะได้ว่าหกคูณแปดสิบเท่ากับสี่ร้อยแปดสิบข้อเก้า จำนวนใดคูณแปดสิบ จำนวนใดคูณแปดเท่ากับสี่ร้อย เราก็จะดูว่าแปดคูณจำนวนใดจะได้สี่สิบนะคะ แปดคูณหนึ่งเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ แปดคูณสี่เป็นสามสิบสอง แปดคูณห้าเป็นสี่สิบก็จะได้ว่าแปดคูณห้าเป็นสี่สิบ คำตอบมีศูนย์อีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะ ก็ต้องเติมศูนย์เพิ่มเข้าไป ก็จะเป็นห้าสิบ ก็จะได้ว่าห้าสิบคูณแปดเท่ากับสี่ร้อย
For another time.
ข้อสิบ สี่คูณจำนวนใดเท่ากับสามร้อยหกสิบ เราก็จะดูว่าสี่คูณกับอะไรจะได้สามสิบหก สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด สี่คูณสามเป็นสิบสอง สี่คูณสี่เป็นสิบหก สี่คูณห้าเป็นยี่สิบ สี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่ สี่คูณเจ็ดเป็นยี่สิบแปด สี่คูณแปดเป็นสามสิบสอง สี่คูณเก้าเป็นสามสิบหก ก็จะได้สี่คูณเก้า เท่ากับสามสิบหก คำตอบมีศูนย์อีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะ ก็ต้องเติมศูนย์เพิ่มเข้าไป อีกหนึ่งตัว ก็จะคูณด้วยเก้าสิบ ข้อสี่ก็จะได้ว่าสี่คูณเก้าสิบเท่ากับสามร้อยหกสิบ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การคูณ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
For another time.